สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโบอีกแล้วนะคะ จากเต็นท์รถ Triple-T นะ วันนี้โบมีรถที่โดนใจวัยรุ่นมานำเสนอนะคะ คันนี้ค่ะ เป็น HONDA JAZZ นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมที่วัยรุ่นสนใจมากที่สุดนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ สวยมากค่ะ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็ไฟเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับรถนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ประตูตรงนี้เป็นประตูเปิดปิด Smart Entry นะคะ ฟิล์มรอบคันค่ะ ติดมาให้แล้ว แล้วก็มีคิ้วมาให้รอบคันด้วยนะคะ คันนี้นะคะยังมีกันลื่นมาให้รอบคันด้วยนะคะ เป็นล้อกรอบ สิบแปด นะคะ แม็กสวยนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ว่าจะสวยถูกใจคุณผู้ชมกันหรือเปล่า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ตัวนี้และไฟท้ายสวยนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาดูโฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องถอยนะ จะได้ถอยหลังได้สะดวกมากขึ้นนะคะ และก็เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หลัง มาดูภายในของที่เก็บสัมภาระกันนะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างมากเลยนะคะเพราะไฟตัวนี้นะคะส่องสว่างในยามกลางคืนนะคะ คันนี้นะคะ แผ่นรองยังอยู่นะ แล้วก็อะไร แล้วก็ยาง ยางอะไรยังอยู่นะคะคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในตัวนี้เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดกับสีเงิน หน้าจอเป็น Android แล้วนะคะคันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มี Metal Shift ด้วยนะคะ ปรับเกียร์ตรงนี้ได้ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำค่ะ สวยมากค่ะคันนี้ ภายในกว้างขวางนะคะ มีปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ค่ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ภายในและภายนอกคันนี้สวยมากเลยนะคะ ผู้โดยสารนะคะ แบบที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังกันเลยนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ข้างในกว้างมากเลยนะคะ นี่นอนได้เลยนะคะ ข้างหลังนะ เบาะหลังนะคะสามารถพับได้อย่างนี้เลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากสัมภาระลูกค้านะคะ เยอะแค่ไหนก็เก็บได้นะคะคันนี้ Honda Jazz เอส วี คันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิว Honda Jazz คันนี้นะคะ สวยถูกใจคุณผู้ชมกันหรือเปล่าคะสำหรับโปรโมชั่นออกรถวันนี้นะคะ ออกรถจบใน หนึ่งพัน บาทนะคะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเซลโบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ